เอ่อ วันนี้มาไม่นานนะครับ พอดีเมื่อวานโดนท้าทายจากอำนาจมืดเอาไว้นะครับ ว่า เฮ้ย เปิดกล่องให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้ มา แปดพัน เครดิตเรา เราน่าจะได้อยู่สักประมาณ สิบ กล่อง ยี่สิบ กล่อง อะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อ มันจะเป็นการ์ดพูสามไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ต้องทั้งหมดเรามี สามสิบสอง เอ้ย สามสิบหก นะครับ Enchanted กล่องแรกนะครับผม เฮ้ย ร้อยโทเค็น ไม่แย่ ไม่แย่ การ์ดโรแนน ดีไหม โรแนนดีไหม อันนี้ผม ผม ผมไม่ค่อยรู้โรแนนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ว่ามันเป็นการ์ด key ของ deck อะไร หรือเป็นการ์ดรองเอาไปใช้กับ deck อะไรได้บ้าง สามร้อยห้าสิบ เครดิต เจอการ์ดหนึ่งใบแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบโก ผ่านไปกี่กล่องแล้วเนี่ย สองกล่อง สามกล่อง แบ็คแคทนะครับ ก็ยังไม่ใช่อีกอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยรู้อีก แสดงว่าการ์ดพวกไอเนี้ยมันหายากใช่ไหม สาม สองใบแล้ว โทเค็นคือเกลือครับ อ้าวเหรอ โทเค็นคือเกลือเหรอ เฮ้ย ร้อยโทเค็น ไม่แย่ ไม่แย่ เฮ้ย ด็อกเตอร์ดูม เฮ้ย ทำไปเล่นไปเลย โอเคเลยนะ ด็อกเตอร์ดูมเนี่ย โรแลนคือไดโนแต่กากกว่า อ๋อ <laughs> งั้นก็ไปไดโนของเราเหมือนเดิมเนาะ อ่า กี่อันแล้ววะ จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้นับนะครับ Yellow Jacket ครับผม เซล่านะ ใครรู้พิมพ์บอกหน่อย เซล่า อยู่ อยู่ภูนี้ไหม เรสเกลนะครับผม เห็นมีเล่นอยู่นะ เห็นฝรั่งเขาเล่นอยู่ โหดครับ ด็อกเตอร์ดูม นั่น กินเกลือไม่จริง เราไม่ได้กินเกลือแล้วนะครับ บูสเตอร์ฮามดาว ร้อยโทเค็น ร้อยโทเค็นคือเกลือเนาะ ร้อยโทเค็นเท่ากับเกลือ โอเค โอเค <laughs> เริ่มเกลือละ เริ่มเกลือละ เริ่มเกลือ เซล่า เอ โอเมก้าเรด ดีไหม ไม่รู้ ตัวนี้ไม่รู้ เซล่า อดัมวอร์ล็อก ไม่รู้อีกนะครับว่าตัวนี้ทำอะไรบ้าง แต่แต่พลังศูนย์เนี่ยนะ โหเฮ้ยแต่ดูดีนะ อดัมวอร์ล็อก แต่ยังไม่รู้นะว่าจะใช้อะไรได้ อันนี้ก็คือเกลือเนาะ เซล่าภูสามครับ อันนี้แหละ แต่พี่เกลือ <laughs> เอ่อ นี่เรากำลังเกลือเหรอเนี่ย นี่คือรายการเกลือเหรอครับเนี่ย รู้สึกเค็มๆมาแล้ว เย็ดเข้ คุณพงศธรสวัสดีครับ อ่า ผมก็ใช้เอาไว้ปิดเกม สนุกบ้างว่า อ๋อ ด็อกเตอร์ดูม อ่า แสดงว่า ด็อกเตอร์ดูมได้อยู่เนาะ โอเค เรา เราถือว่ามีของดี แม็กซิมัสครับผม ตัวนี้ก็เห็นคนเล่นบ่อยอยู่นะ เซล่านะ เซล่าต้อง มานะครับผม ถ้าเซล่าไม่มานี่คือ เราต้องกลับมาเล่น deck อะไรของเราก็ไม่รู้นะ ต้องกลับมาเล่น deck ไดโนต่อ Ghost Rider นะครับ ถ้าเป็น หมดแล้ว เวรกรรม นี่คือรายการเกลืออย่างแท้จริง กดเพลินจนหมดเลย แต่ว่าเราได้ booster เพิ่มมาอีกพันหนึ่งนะครับ เรายังไปต่อได้เนาะ โอเค น่าจะได้ละห้ากล่อง เซล่านะครับผม เซล่านะ หนึ่งกล่องผ่านไป เซล่าต้องอยู่ในนี้แหละ เซล่าต้องอยู่ในนี้แหละ แดร็กซ์ ดีไหม ไม่รู้นะครับ ไม่รู้อีกแล้ว รู้อะไรบ้างเนี่ย เซล่านะ อีกสองกล่องสุดท้าย Black Widow แย่ไหม Black Widow ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะ มัน มันเหมือนมัน มันแจกไอ้นี่ใช่ไหม Widow ใบหนึ่งใบ โอเคครับ ไม่มาครับผม เซล่าไม่มา แต่เราก็ยังมีอีกนะ เอาให้หมดเลยแล้วกันนะครับ มาสองกล่องสุดท้ายแล้ว มันต้องมีเซล่าอยู่ในสองกล่องนี้แหละ เราต้อง นะ กดที่เผลอ โอ้ ร้อยโทเค็น กดตรงๆ โอ้โห ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับ เราได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดใบนะครับ อันนี้เดอะฮูดเปิดก่อนหน้านี้ ทั้งหมดได้มา สิบเอ็ด ใบ